เอาไปทิ้งกัน อะไรอ่ะ ทุกคนแมลงสาบ มันจะบินแก ทุกคนมันอยู่ไหนมันอยู่นี่ จริงๆกูจริงๆเราเท้ามันจริง ดูมันจะฆ่าสัตว์เกินไปเราต้องห้ามดูแล้วนึงอะไรมาครอบไหม
ตบได้ปะ
จะตีมันเลยเหรอ เอาถ้วยมาครอบไหม
ตีไม่ได้หรอ
เออตีก็ตีวะ
อ่ะ
แล้วมันให้ฉันทำไมอ่ะ
ดูเฮ้ย
แล้วฉันต้องจับรองเท้าแก
ไม่เป็นไร รองเท้าน่ารัก
แกมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ในอันนี้เปล่า
เอารองเท้าไปดิ
โอ๊ย
ไม่มี โอ๊ยมันอยู่นี่
อะไร
เฮ้ยเอานี้ได้ไหมของใครอ่ะ
เออ เก่งมากเก่งมาก
เราจะขังมันอยู่ในนั้นเอาเท้าไปเอาไป
ไม่ได้กลัวขยะแขยงอ่ะ
วุ่นวายมาก พอดูอยู่ถ้าเราฆ่าเขาจะว่าจิตใจบาปเลยทำตัวคนดีก่อน
เหรอ
แกเราจะเอามองไปไหนอ่ะเนี่ย
โอ้ย แกไม่กลัวเหรอ
เฮ้ย แอบกลัวไม่กลัวมากอะแต่ก็คือตกใจ
ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นไปละ
ไม่แล้วถ้าคนเปิดทำไงอะ
เอาปากกาเขียนไว้ว่าห้ามเปิด
เวอร์ค่ะ
ระวังแมงสาบตรงนั้นด้วยนะ
โอ้พี่ลินนะคือหนูจับแมงสาบตรงนั้นใช่ปะแล้วเขาบอกว่าระวังพี่ลินนาไปเปิดนะ
โอ้
ถ้าจับยังจับ
คือว่าหนูเอาครอบ
เกิบยังอยู่นี่เนาะ
ใช่
แล้วทำไมไม่ฆ่ามัน
คือหนูเอาแก้วครอบไว้อะพี่ลินนาหนูกลัว
มันที่น่ากลัวมากกลัวมาก
ไม่กล้าค่ะ
ตอนแรกจะฆ่าแล้วแต่นี่ไม่ให้ฆ่า
เร็ว
นานาระวังแมงสาบ
ไม่เอาไม่เอานะนะ
นั่นน่ะไม่เอา
แก้วใคร
ไม่รู้เดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวล้างให้
โอ้ my god แก้วของขวัญไม่รู้หรอมันจะไม่เป็นไรไม่ใช่แก้วคนนี้นะ
อ๋อไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่กิน
ถ้าแกคนนี้นะจะทิ้งเลยนะ
ตลกมาก
ไปแล้วนะ
ไม่รู้
ตอนแรกจะฆ่าแล้วแต่นี่ไม่ให้ฆ่า
ไม่เก็บไว้ก่อนค่อยค่ะ
เก็บไว้คงเก็บไว้
เก็บไว้ทำไม
ความทรงจำ ความทรงจำ ความทรงจำของวันนี้
สัตว์เลี้ยงของนีนี่ สัตว์เลี้ยงของนีนี่
เก็บไว้ก่อน
ขอร้อง
เคยเห็นนั้นป้าที่เขาแบบตบยุงแล้วก็เป็นคอลเลกชันอะ
โอ้แชมพูจากงานแล้ว
ไม่กลัว
แชมพูเป็นคนที่แบบ
แชมพูจากงานแล้ว
กล้าหาญมากใช่
สุดยอดอ่ะ
สุดยอด
นอกจากป่วยแล้วต้องมาทำอะไรอย่างนี้ เออ
คือถึงหนูจะจับมันได้แต่ถ้าอยู่ในแก้วหนูก็ทิ้งแก้ว
ทิ้งแก้วด้วยเหรอ
น้ำสกปรก
อ๋อตกใจหมดเลย